แม่
อืม
เฮ็ดละเตลาบอีปู
บ่
ใช้แม่จังไหน
นั่นดิ
อีหยังนี่นี่คืออีหยังนี่
นี่กระปู
อีปูมันมันติ
อืม ให้มันบกบกน้ำแม่จังสิเฮ็ด
โอ้เอาแต่ว่าเบิ่งลาบปูสูตรแม่ยายตุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นจังไหนถ้าเบิ่ง โอ้อันนี้คือมันปูอย่างเดียวติแม่
แม่นมันปูอย่างเดียว
อันนี้คืออัน จากที่เราอุ่นแล้วบางนึงเราเฮ็ดฟิตแช่ไว้
ยายอั่น จ้า
โอ้เฮ็ดเอาเก็บไว้ถ้ากินสิติแม่มัน
ถ้ากินฮอดปีหน้าก็ได้
โอ้ฟิตไว้
เฮ็ดแล้วก็โอ้ไว้เฮ็ดใต้ห้องฟีดไว้
โอ้เฮ็ดใส่ห้องฟิตไว้เฮ็ดอูไว้อ๋อ
จ้า ย้อนเขาเจ้าไปไต่นี่ อีฝั่งอันอ้อมอีช่องมันว่างมันสิไปไต่ของเขาเจ้าเขาเจ้าได้มาเมื่อละสอบพุ่น
ไต่เอาติ
เออไปไต่เอา
ไต่อีปูน่ะในมือละสอบอ่ะ
เออ
โอ้ป้าดที่ตัวโปวดพ่อ
เอ้ยสองสอบพุ่นเด้ออีแอนเอามา
เฮ็ดหยังบัดนี้นั่น
หน้าฟังเขาเจ้า
อันนั้นเฮ็ดหยังบัดนี้
เขาเจ้าเอามาขายเดี๋ยวกิโลละร้อยละร้อย
บ่แม่นอันนั้นแหม่เฮ็ดหยังหั่นคาล้างคา
โอ้ล่างคา
โอ้สิได้ใส่คา
ใส่คาใส่กับขวาหัวหอมไปแต่ละลูก
ก็เลยเป็นลาบ
ก็เลยเป็นลาบ
โอ้
กันป่นเท่ากับต้มตัวมันก็เอามาแกะออกตำปอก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 
โอ้
นั่นก็เป็นป่น
ตี
อันนี้มันจังเป็นลาบเนี่ย
โอ้อันนี้คือลาบคือบ่ได้ใส่โคกเด้อพี่น้องโอ้บ่ได้แท้มันบ่ได้ใส่โคกแล้วบ่ได้เอิ้นลาบ เพราะว่าอันตำมันออกไว้แต่โดนแล้ว
แมน
โอ้คันคันตำเฮ็ดอย่างนั้นก็คือป่น
คือป่น
เอออันนี้คืออันนี้คือลาบ
เอาขวแล้วก็เอามาแกะเป็นตัวตำปอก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 ปน
โอ้ยมันก็บ่ได้แตกต่างกันเด้อ ก็สิป่นสิลาบคือเก่าล่ะ
เอาป่นมันตั้งหากไม่แกะ
เออเอาเอาขอเสียเจ้าซะแม่เจ้าเกิดก่อนเอาเอาเอา
<laughs>
วันนี้หั่นข่าใส่ มีข่าเกลือติบ่นั่น
เนี่ย
ซีดเกลือลงใส่บักข่าเอาก็ใส่บักพริกนี่บ่ใส่บักพริกผงติแม่
ใส่
พริกผงก็ใส่บักพริกหน่วยก็ใส่
เออให้มันหอม
โอ้จะเป็นใส่หลายอย่าง
เอา
บาดนี้ก็คุณอันนั้นความปอกปาดบักนาวใส่อืม อันนี้คือลาบอีหลีตลอดเนาะ น้ำพ่อเพิ่นว่าลาบอีปูเนาะแม่เนาะ
อืม
ใส่ผงชูรสไปนี่โอ้อันนี้บักนาว
บ่ใส่จากแนว
น้ำบักนาวใส่ เกลือใส่บักพริกใส่ผักหอมใส่ข่าใส่มันหอม
ข้าวคั่วใส่
ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วก็บ่ทันใส่
บ่
ผงชูรสก็บ่ทันใส่
บ่
อืมเอานั่นมีบักนาวใส่แล้วพี่น้องโอ้แต่แซ่บแต่ว่า
อื้อ
บาดนี้ก็บักพริกผงใส่เออ เผ็ดหลายก็สิกินบ่ได้ซะละเจ้านั่น อ๋อพริกผงน่ะโอ้ก็คือลาบอีหลีลาบคักลาบแน่ตัวนี้เนาะ โอ้โอ้ข้าวคั่วเออข้าวคั่วก็ใส่ บ้านพี่น้องเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังซี่บ่เฮ็ดคือแม่ใหญ่ตนเฮ็ดบ่
<laughs> คือข่อยเฮ็ดบ่ค่ะ
ผงชูรสผงชูรส
เดี๋ยวข่อยหาจ้อนจองกัน
คนคนคนบาดนี้เออเริ่มคือลาบแล้ว บาดนี้ผงชูรสนี่คือใส่น้ำก้นมันเป็นสูตรบ่แม่
อืม
โอ้ผงชูรสนี่เป็นสูตรของทางร้าน
อืม
ต้องใส่น้ำก้นสุดท้ายมันจังนัวติ
อืม
โอ้
อืม
<laughs> ใส่ก่อนบ่ได้เด้อห้ามใส่ <laughs>
ห้ามใส่ก่อนเด้อ
เออ
ห้ามใส่ก้อนด้วยค่ะ
น้ำปลาใส่บาทนี่เอาเออ
คันใส่ก้อนมันว่าอร่อยดิ
อันนี้คือสิเสร็จแล้วบ่นี่
เฮ็ดจังไหนข่อยมันเอาน้ำปลาร้าใส่อยู่
เอาใส่ปลาแดกอีก
เออ
เอาลาบทั้งไหนมาใส่ปลาแดกบาดนี้โอ
อ้าว้
ยเนาะ
ลาบปูแม่นมันมันลาบงัวแม่
โอ้ใส่กันได้เบิดเลย เอา ใส่ได้ก็ใส่ได้พุ่นน่ะกระปุกปลาแดกเพิ่นเบิ่งแหน่พี่น้อง
<laughs>
โอ้นั่นใส่ปลาแดกไปแล้ว โอ้สูตรลับโอ้ยคือหอมดีใช่ป่ะ หอมหินๆเลยปลาแดกไม่ไงตนพี่น้อง
แก ที่แม่ในก้นแล้วก็ที่แก
เออเออเออคนแล้วก็ซิม
อย่าว่าเข้มเด้อที่เดี๋ยวเอามาใส่อีก
แซ่บแล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้วเนี่ยละพี่น้อง ปนปูเป็นแบบนี้ล่ะโอ้ลาบปู
ลาบปู
เออเบิ่งไว้เด้อพี่น้องเออบ้านมึงเจ้าเป็นแบบนี้บ่คอมเมนต์แจ๊กกี้นะเด้อค่ะ
ผู้ใดอยากกินลาบปูมาอยู่น้ำยายตุ๋ยเด้อ